สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ เรามาพบกับวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ ในการศึกษาเรื่องราวที่เคยผ่านพ้นมานะฮะ โดยเอาเหตุการณ์ในอดีตมาเปรียบเทียบกับในปัจจุบันนะฮะเพื่อ ลดความเสี่ยงนะฮะความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะอันนี้เป็นประโยชน์ของการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์นะฮะที่เป็นหลักเลยนะฮะ ประวัติศาสตร์ในประเทศไทยจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ศึกษาจากหลักฐานต่างๆนะฮะหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะฮะแบ่งเป็นสองลักษณะด้วยกันหนึ่งก็คือหลักฐานที่เป็นแบบลายลักษณ์อักษรนะฮะ ก็คือการบันทึก จดตำนานต่างๆพงศาวดารนะฮะการบันทึกจาก ชาวต่างชาติที่อยู่ในแผ่นดินไทย มีหลากหลายมากมายครับศิลาจารึกก็ถือว่าเป็น หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับอย่างที่สองก็คือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรครับเช่นโบราณสถานโบราณวัตถุภาพถ่าย ข้าวของสิ่งของเครื่องใช้วัดสถานที่ต่างๆนะฮะ แล้วก็เราจะศึกษาจากข้อมูลหลักฐานต่างๆทางประวัติศาสตร์นะฮะ ซึ่งเราจะศึกษาแบบไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์นี้เป็นยังไงครับไทม์ไลน์นี้ก็เราจะใช้เส้นเวลาการแบ่งนะครับตั้งแต่ต้นเหตุการณ์จนถึงสิ้นสุดเหตุการณ์นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษานะโดยการระบุวันเดือนปีเกิดลงไป ของเรื่องราวต่างๆนั้นนะครับ การศึกษาวิวิชาประวัติศาสตร์นะฮะจะเริ่มตั้งแต่ก่อนพุทธศักราชนะฮะ การแบ่งห้วงเวลานะฮะ อย่างเช่นพุทธศักราชนะฮะเรานับเป็นพระพุทธเจ้าดับขันครบหนึ่งปีนะเริ่มเป็นพศหนึ่งนะครับพุทธศักราชหนึ่งคริสตศักราชนะครับนับตั้งแต่พระเยซูประสูตินะครับ ตรงกับพุทธศักราชห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ฮัลเลาะห์ศักราชนะฮะ ของมุสลิมนะครับนับตั้งแต่ท่านนบีนะอพยพไปยัง เมดินะนะฮะตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นี้เป็นการใช้ไทม์ไลน์ในการแบ่ง เส้นเวลาทางประวัติศาสตร์ให้ง่ายต่อการศึกษา นะครับเราลองมาดูวิธีการศึกษา ประวัติศาสตร์ในรูปแบบต่างๆด้วยกัน นะฮะวันนี้เป็นเรื่องราวของเอ่อทางรถไฟครับสุสานข้างทางรถไฟซึ่งมีเรื่องราวและความเป็นมาที่ น่าสนใจนะครับซึ่งครูเห็นว่ามันเป็นการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ที่แยบยลนะฮะนักเรียนลองศึกษาดูนะฮะถึงความน่าตื่นเต้นของวิชาประวัติศาสตร์ว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันตอนท้ายครับ
ประวัติหลุมศพปริศนาข้างสถานีรถไฟหมวกเหล็ก นายคนุลิน ราเบก ประวัติของหลุมศพนี้มีบันทึกไว้ในหนังสือ My Magic Island Memory of an Idyllic Childhood เขียนโดย Judith M. Brady ซึ่งเป็นหนังสือแนวชีวประวัติส่วนตัว ผู้เขียนเองก็เป็นญาติกับนายคนุลิน ราเบกที่มาเสียชีวิตณที่แห่งนี้ ตอนที่คณะพยายามหาหนังสือเล่มนี้บอกตรงๆค่ะว่าหายากมากที่เป็นเล่มนะคะ แต่ว่าใน Google Books ที่เป็นหนังสือ e-book มีขายอยู่คณะเลยซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าบาท ซึ่งถือว่าราคาไม่ได้แพงมากคุ้มที่จะลองเอามาศึกษา นอกจากนี้ก็ยังมีหนังสือ Danish Grave in Thailand ที่มีรายละเอียดของหลุมศพนี้อยู่คร่าวๆ แล้วทำไมเขาถึงมาเสียชีวิตที่นี่ที่มวกเหล็กข้างสถานีรถไฟมวกเหล็ก หากดูตามป้ายสลักหน้าหลุมศพจะพบว่านายคนุลินราเบกเป็นคนประเทศเดนมาร์กเกิดเมื่อปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด และเสียชีวิตเมื่อปี หนึ่งแปดเก้าเจ็ด เท่ากับว่าเขามีอายุเพียง สิบเก้า ปีตอนเสียชีวิต ถือว่าอายุน้อยมากๆนะคะคณาได้พลิกแผ่นดิน Google เพื่อค้นหารูปของเขาว่าเขามีหน้าตาเป็นยังไง เพราะแม้กระทั่งในหนังสือ My Magic Island Memory of an Idyllic Childhood ที่เล่าประวัติโดยญาติสายตรงของเขาก็ไม่มีรูปของเขาเลย มีเพียงรูปที่หันข้างเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเป็นรูปที่มีกษัตริย์ไทยอยู่ในภาพด้วย ซึ่งก็คือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า แสดงว่าบุคคลนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆในสมัยอดีต แล้วในที่สุดคณาก็ได้เจอกับภาพชาวต่างชาติคนหนึ่งบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งอยู่ในหมวดของรูปเก่าแดนสยาม และเป็นหัวข้อการสร้างทางรถไฟในอดีต และไฟล์ภาพนี้ก็ชื่อว่าคนุตราเบกซึ่งตรงกับชื่อของหลุมศพนี้ พอลองนำมาเปรียบเทียบกับรูปของเขาที่หันข้างปรากฏในหนังสือลักษณะรูปร่างทรงผม หุ่นมีความคล้ายกันคณาจึงมั่นใจมากขึ้นว่านี่อาจจะเป็นรูปของเขาจริงๆ ดิฉันจึงได้นำไป rephoto ใหม่นะคะ ด้วยทักษะ Photoshop ที่ดิฉันมีนะคะทำให้ภาพมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเหมือนภาพถ่ายปัจจุบัน จากรูปนะคะก็จะพบได้ว่าดูเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นฝรั่งผมบลอนด์ตาน้ำข้าวอายุราวๆ สิบห้าถึงสิบแปด ปีมาเริ่มเล่าประวัตินายคนุรินทร์ราเบกกันเลยค่ะ หลายๆคนหากค้นหาชื่อนี้ใน Google ก็จะพบบุคคลคนหนึ่งชาวเดนมาร์กเหมือนกันชื่อเหมือนกันแต่คนละคนกันนะคะ คนนั้นเขาเป็นนักประวัติศาสตร์วรรณกรรม แต่สำหรับนายคนุรินทร์ราเบกคนนี้ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคร่าวๆว่าเขาเป็นวิศวกรชาวเดนมาร์กที่มาสร้างทางรถไฟในสมัยรัชกาลที่ห้าและมาเสียชีวิตที่หมวกเหล็กด้วยโรคไข้ป่าในหนังสือ My Magic Islands Memory of an Idyllic Childhood Judith ผู้เขียนหนังสือเธอได้ไปเยี่ยมบ้านยายของเธอชื่อแนนนาแนนนามีน้องชายชื่อคนุตพ่อของเขาทั้งสองคือนายคนุตราเบกตรงนี้นะคะระวังจะสับสนนะคะเพราะว่าค่านิยมของชาวตะวันตกสมัยก่อนมักจะตั้งชื่อลูกเหมือนชื่อตัวเองหรือญาติหรือคนดังในสมัยนั้นนะคะตอนแรกที่ดิฉันเริ่มศึกษานะคะก็แอบงงๆเหมือนกันค่ะดังนั้นเราขอเรียกพ่อของเขาว่านายราเบกและเรียกลูกของเขาว่าคนุตนะคะเพื่อจะได้ไม่สับสนค่ะนายราเบกเป็นวิศวกรที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นถูกว่าจ้างเป็นหัวหน้าวิศวกรหลายโครงการหลายประเทศและหนึ่งในนั้นคือกษัตริย์แห่งสยามรัชกาลที่ห้าได้ว่าจ้างให้เขามาคุมงานเป็นหัวหน้าวิศวกรสร้างทางรถไฟแห่งแรกของสยามก็คือเส้น กรุงเทพโคราชหรือนครราชสีมาโดยรูปที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้นะคะก็คือรูปงานเฉลิมฉลองพิธีเปิดทางรถไฟแห่งแรกในสยามซึ่งในรูปก็จะมีนายราเบกคนที่นั่งยองๆนะคะนายคนุตลูกชายของเขาริมขวาของรูปราชินีเสวภาผ่องศรีและกษัตริย์แห่งสยามพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านายราเบกได้เข้ามายังสยามและเป็นหัวหน้าวิศวกรคุมการสร้างทางรถไฟโดยได้รับคำสั่งพร้อมเครื่องราชอิริยาภรณ์ช้างเผือกมีนายคนุตลูกชายของเขาตามมาด้วยซึ่งในยุคนั้นจะมีฝรั่งชาวตะวันตกหลายคนเข้ามายังประเทศสยามนะคะหากใครเคยอ่านประวัติดงพญาไฟหรือปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นดงพญาเย็นซึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั่นเองเป็นป่าดงดิบที่มีความน่ากลัวสัตว์ดุร้ายจำนวนมากโรคภัยไข้เจ็บแมลงเห็บหมัดอีกทั้งยังมีความเชื่อเรื่องทูตผีปีศาจอีกมากมายและแน่นอนค่ะเส้นทางรถไฟสายกรุงเทพโคราชจำเป็นต้องผ่านป่าแห่งนี้ระหว่างการก่อสร้างก็มีคนงานเสียชีวิตเป็นใบไม้ร่วงเลยนะคะป่วยด้วยไข้ป่าหรือโดนสัตว์ป่าทำร้ายอีกทั้งการรักษาการพยาบาลต่างๆก็ไม่มียาที่เหมาะสมหรือเครื่องมือการรักษาที่ครบครันเท่าปัจจุบันเหยื่อผู้โชคร้ายหนึ่งในนั้นก็คือคนุตลูกชายของนายราเบกนั่นเองค่ะเสียชีวิตด้วยโรคไข้เหลืองโดยนายราเบกจึงตัดสินใจที่จะฝังศพลูกชายของเขาเอาไว้ข้างสถานีมวกเหล็กแห่งนี้ทางการสยามก็ได้ให้ความสำคัญแก่การสูญเสียครั้งนี้นะคะพร้อมทั้งยังให้หลุมศพนี้เป็นเสมือนสถานที่ทางประวัติศาสตร์การสร้างทางรถไฟของประเทศไทยปัจจุบันก็ยังคงอยู่และชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่ผ่านมาข่าวการเสียชีวิตของนายคนุตลูกชายของนายราเบกไม่ได้โด่งดังเพียงในหมู่ช่างหรือคนต่างชาติในสยามเท่านั้นมีหนังสือพิมพ์หลายฉบับของเมืองบริสเบนประเทศออสเตรเลียได้ตีพิมพ์ข่าวเรื่องการเสียชีวิตของลูกชายเขาเช่นกันเวลาล่วงเลยผ่านไปหลุมศพก็ได้รับการตกแต่งใหม่หลายครั้งมีต้นโพขนาดใหญ่ที่ยืนต้นเป็นร่มเงาให้แก่หลุมศพของนายคนุตเด็กหนุ่มผู้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรเขาฝันว่าเขาอยากเป็นนักวิศวกรที่โด่งดังเดินทางตามรอยพ่อของเขาจูดิธผู้เขียนหนังสือยังเล่าอีกว่าเหมือนเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เธอได้หวนคืนมาเยือนหลุมศพของน้องชายยายของเธอความเซอร์ไพรส์สำหรับคณะที่ได้ไปศึกษาเรื่องนี้นะคะก็อยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะหลานชายของคุณจูดิธผู้เขียนหนังสือได้แต่งงานมีครอบครัวกับหญิงไทยในปี สองพันสิบสาม คุณจูดิธได้มาร่วมงานแต่งของหลานชายและกลับมาเยี่ยมหลุมศพแห่งนี้ที่สถานีรถไฟมวกเหล็กพร้อมทั้งให้เงินจำนวนหนึ่งแก่นายสถานีเพื่อบำรุงรักษาหลุมศพแห่งนี้ต่อไปเท่ากับว่าตอนนี้ญาติรุ่นหลังๆของเขาก็มาอยู่ที่ประเทศไทยด้วยนั่นเองนะคะถึงแม้จะเป็นเพียงหลุมศพหลุมหนึ่งแต่ก็สามารถบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์การสร้างทางรถไฟของประเทศไทยได้อย่างดีแต่น่าเสียดายที่น้อยคนจะรู้จักหวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนรู้จักนายคนุลินราเบกมากขึ้นและหากเป็นไปได้อาจจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการทางรถไฟแหล่งท่องเที่ยวอันซีนของอำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีไปเลยก็คงจะดีไม่น้อยค่ะ
เห็นไหมครับนักเรียนจะเห็นได้แล้วว่า ตำนานของสุสานข้างรางรถไฟตั้งแต่นายคนุราเบกนะฮะที่มาเสียชีวิตในประเทศไทยนะฮะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะฮะอันนี้เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งสำคัญของการรถไฟไทยนะฮะซึ่งนำความเจริญมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะบางทีเราก็ไม่รู้เลยเรื่องราว ในโบราณสถานต่างๆเหล่านั้นนะฮะอันนี้เป็นการศึกษา สืบค้นนะฮะเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แบบไทม์ไลน์นะโดยการใช้ข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนที่ครูสอนในข้างต้นนะครับนักเรียนสามารถใช้ไทม์ไลน์ตัวนี้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ได้ทุกประวัติศาสตร์ทั่วโลกนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนนะฮะ อยู่ ที่บ้าน work from home เรียนออนไลน์นะฮะก็ศึกษาเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ทั้งของไทยและก็ต่างประเทศนะเพราะว่าเราจะเก่งวิชาประวัติศาสตร์ได้นะ เราก็ต้องชอบศึกษาเรื่องราวค้นคว้าหาคำตอบในสิ่งสิ่งนั้นนะฮะอันนี้เป็นหนทางเลยที่จะทำให้นักเรียนเก่งวิชาประวัติศาสตร์โอเคครับขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ